สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ โอ้ย มาไล่บ้านคิวไง โอ้ย
เพิ่นเอามาให้เห็นบ่ บ่ได้ทิ้งพวกนี้ อันนี้วางไว้ซื่อ
เออ
เออ แต่มานี่ก็กินคือเก่าเด้นี่
โอ้ย
กินคือเก่านี่
ลำเพลินแอบแล้วเหรอ ลำเพลินกินอะไรไปลูก โอ้
มีของฝากเลย
อันนี้อย่างนี้ บักกระทกโลก อ้าว ไม่ให้ โอ้ย ซิมมึงเพิ่นนี่ดอกเว้ยอันหนึ่งนี่ โอ้ ออกมาแล้วทั้งคุณ เออ ชุดใหม่อีกแล้ว ชุดใหม่
ผมหลายสีอีกแล้ว โอ้ย จะมันสรรหาเนาะอีแม่
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สรรหาค่ะ หลายคลิปแล้ว
พวกคุณอะพอแล้ว ให้เจ้าถิ่นก็ถ่าย เพราะเป็นเจ้าถิ่นเขาประวัติ
จ๊ะ จ๊ะ วันนี้เราลำเพลินทำไมไม่ขึ้นเวที ไม่ได้เอาชุดมาเหรอ
รอถูกกับลูก เหมือนกันเลย เฮ้ย วันนี้เราเป็นอะไรเยอะไหมหนึ่งเลย ไม่มีใครเถียงเลยวันนี้ แต่ละแรกแตกตึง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 
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
จุ๊บ
ทำไมไม่จุ๊บนานๆหน่อย จุ๊บเกิน จุ๊บนานๆ จุ๊บนานๆ
เอาใหม่ เอาใหม่
จุ๊บเกิน เอ้ย เอ้ย มีเข้า ลูกขนาด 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 ยังตอนนั้นก็ โอ้โห มันชุดคิตตี้นะ โอ้โห
บอกแล้วอย่าเอาดนตรีสายไหมขึ้นบนเวที
มันติดผมเลย มันก็ติดผมด้วย
เออ มดติดเกินนั่นแหละ
มันมดติดขึ้นหัวเลย
มาเร็วๆ เอก เร็วๆ เร็วๆ ป๊อปแป๊บมาเมื่อแล้วดิ ท่านป๊อปแป๊บดอก
เส้นละ5 บาทค่ะผู้ไฟ
ได้
ขายอยู่ค่ะเส้นละ5 บาทค่ะ แบบ
มันมีหมอนอิงเอามาขายลูกพอ
10 บาท
ก็ได้อยู่
ขายที่ศรีสะเกษเลย
4-5 มื้อ คิดฮอดบรรยากาศอยู่กันเป็นที่ก็นั่งรอเบิ่งคลิปได้เหงา ไงน้องบีมาอยู่แต่ว่าหากก็บ่คือมาเอง
งาน
ครับ
มาแล้วครับเจนนท์มาแล้ว
ครับ
มาประจำการเหมือนเดิมแล้ว
บ่ได้ฟังเสียงโดนหลายมือก็ได้บ่ มันบ่ได้
มื่อนี้จะอ้อนไหม
ยิงปังปัง
สู้
มาบ้านคิว มีวันเสีย
โอ้แบบนั้นรีสอร์ทมาดีกว่า
เห็นว่าลูกจะนั่งรถตู้นะ เห็นว่าลูกจะนั่งรถตู้ ไปส่งให้นะ เอามาเบิ่งแม่เอามาเบิ่งแม่ เอามาเบิ่งแม่ เอามาเบิ่งแม่ เอามาเบิ่งมาเบิ่ง อุ๋งอิ๋งมาดูนี่ มาดูนี่ เร็ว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 
ไปล่ะ
การใช้วิไลศิลป์ไหม
โอ้ย พ่อการชัยแกงไว้หน่อยได้ยังไง โอ้ยแรงมาก
ไปแล้วครับอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีแล้ว เอาส่งอุ๋งอิ๋งแค่นี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ มันคับแคบให้ ไม่ได้ทีมงานบ่จักคนแล้วครับ
ช่วงนี้ไม่ต้องโก้ฮอดหรอก
เอาไปท้ายเลย
เอานี่ไอ้มันแสงหลาย
อันนี้เขาบ่คิวเลย ไอดอลเลย เกิดทันมั้ย เกิดทันโอเค
เอาหนึ่งสองสาม
มาเบิ่งหน้าศิลปินกูนี่
ไอ้
หน้าศิลปินกูใส่เหนียว เดี๋ยว เช็คหน้าศิลปินผมด้วย
อีหยังเขาบอก
หน้าศิลปินผมไฟพลาดอยู่เนี่ย ซุมื้อไม่ได้ขาวหมดเดียว ไหวไหม โอ้ย หันมาทางนี้ครับลูกพี่ ไป
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ
ใช่จะอาบน้ำไป
บ่ ไปไล่อาบมาเด้อ
โอ้ย บ่แล้ว
ไปบอกมันแล้ว มันก็ใส่ตาใส่อีกรอบแล้ว ก็แล้วแต่มันแล้ว มันอาบอาบไปแล้วแต่แล้ว นี่ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสดิร์ดปีนี้ยันปีหน้าครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ 9 วัน 9 คืน ราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับ ศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แมนมณีวรรณ
พี่แมนมณีวรรณ สีมายอนวันวัน ใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะ
พระเอกอินทรีอีสานเก่าครับพี่น้องครับ พี่แมนมณีวรรณครับ ตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับ ยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ โคเวอร์ยืนหนึ่งแม่นเขายืนมองแม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชร และกะแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นมาใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสิมาเห็นหยังให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟ้อนหวาน
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
119 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงแม่เขายืนเมาแม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ